สวัสดีค่ะ พบกับการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษกับครูป๊อปเช่นเคยเลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปที่ 34 สำหรับการเรียนการสอนของเรานะคะ ในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรนั้น เรามาติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะ เราก็จะมีกิจกรรมทบทวนความรู้เดิมมาให้นักเรียนได้ทำกันค่ะ นักเรียนสังเกตดูภาพใน Picture 1 ให้ดีๆนะคะ ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพอะไรคะ เด็กผู้ชายสองคนกำลังวิ่งแข่งกันใช่ไหมคะ โดยเด็กผู้ชายเสื้อเขียวเป็นคนชนะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในประโยคภาษาอังกฤษพูดว่า Max is winning the race หมายถึง Max ชนะการแข่งขันวิ่งใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูรูปภาพที่ 2 กันเลยค่ะ รูปภาพที่ 2 เป็นภาพเด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงกำลังเล่นฟุตบอลใช่ไหมคะ แล้วก็เด็กผู้ชายเป็นคนเตะลูกบอลนั่นเองค่ะ ในประโยคภาษาอังกฤษพูดว่า The boy and girl are playing football. The boy is kicking the ball. เด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิงกำลังเล่นฟุตบอล เด็กผู้ชายกำลังเตะฟุตบอลนั่นเองค่ะ ต่อไปรูปภาพที่ 3 นะคะ รูปภาพที่ 3 เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะกำลังจับลูกเบสบอลใช่ไหมคะ ในประโยคภาษาอังกฤษพูดว่า Jack is catching the baseball หมายถึงอะไรคะ แจ็คกำลังจับลูกเบสบอลนั่นเองค่ะ ต่อไปภาพที่ 4 กันเลยค่ะ ภาพที่ 4 เด็กผู้ชายกำลังโยนลูกรักบี้ใช่ไหมคะ ในประโยคภาษาอังกฤษพูดว่า The boy is throwing the rugby ball หมายถึงเด็กผู้ชายกำลังโยนลูกรักบี้ใช่ไหมคะ มาต่อกันที่ภาพที่ 5 เลยค่ะ ภาพที่ 5 เป็นภาพเด็กผู้หญิงกำลังกระโดดใช่ไหมคะ ในประโยคภาษาอังกฤษก็คือ Tina is jumping หมายถึงตีน่ากำลังกระโดดค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูรูปภาพในข้อที่ 6 กันเลยค่ะ เด็กผู้หญิง 2 คนกำลังเล่นกีฬาอะไรคะ เล่นกีฬาวอลเลย์บอลใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเด็กเสื้อฟ้ากำลังตี ลูกบอลหรือลูกวอลเลย์บอลผ่านตาข่ายนั่นเองค่ะ ในประโยคภาษาอังกฤษพูดว่า Sonia is hitting the volleyball over the net หมายถึงสัญญากำลังตีลูกวอลเลย์บอลผ่านตาข่ายค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพสุดท้าย เด็กผู้ชายสองคนกำลังเล่นอะไรคะ เล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมคะ ในประโยคภาษาอังกฤษพูดว่า Two boy with helmet are skateboarding หมายถึง เด็กผู้ชายสองคนสวมหมวกนิรภัยกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะครูจะให้นักเรียนสังเกตดูบทสนทนาเกี่ยวกับรูปภาพที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่กันค่ะ สมมุติครูถามว่า What is he doing? ให้นักเรียนสังเกตที่ picture 1 นะคะ ก็คือเขาทำอะไรในรูปภาพที่ 1 เนี่ย เราก็จะต้องตอบว่า he is winning a race หมายถึงเขากำลังชนะการแข่งขันใช่ไหมคะ รูปภาพที่ 1 นะคะ ต่อไปรูปภาพที่ 2 What are they doing?
เขาถามอะไรคะ พวกเขาทำอะไรใช่ไหมคะ ในรูปภาพที่ 2 เราก็จะต้องตอบว่า They are playing football พวกเขากำลังเล่นฟุตบอลนั่นเองค่ะ อันนี้คือตัวอย่างบทสนทนาเกี่ยวกับรูปภาพที่เราได้เรียนไปนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะนักเรียนดูตารางเกี่ยวกับการเล่นกีฬาของ Harry Betty Anna Ben และก็ Mark กันเลยค่ะ เครื่องหมายกาถูกหมายถึงเขาเล่นกีฬาชนิดนั้นนะคะ ส่วนเครื่องหมายกากบาทก็คือเขาไม่ได้เล่นกีฬาชนิดนั้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูตารางไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูจะมีคำถามให้นักเรียนได้ตอบกันค่ะ มาดูคำถามในข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1เขาถามว่า How many students play baseball หมายถึงอะไรคะ นักเรียนเล่นกีฬาเบสบอลกี่คนใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่ากี่คนคะ ลองนับสิคะในตาราง Very good ค่ะ ก็คือ four นั่นเองค่ะ 4 คนนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 Does Ben play badminton หมายถึงอะไรคะ เบนเล่นแบดมินตันหรือไม่ใช่ไหมคะ นักเรียนตอบดูสิคะ เล่นหรือไม่เล่นคะ Very good No ก็คือเขาไม่ได้เล่นกีฬาแบดมินตันนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 Who does not play baseball คำถามถามว่าอะไรคะ ใครไม่เล่นกีฬาเบสบอลนั่นเองค่ะ ดูสิคะในตารางใครไม่เล่นกีฬาเบสบอล เราต้องไปดูในช่องของตารางเบสบอลใช่ไหมคะ ก็คือ Betty นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 What does Betty play หมายถึง Betty เล่นอะไร อ่ะ ดูคำตอบกันเลยค่ะ Betty เล่นกีฬาอะไรบ้างคะ เล่นกีฬาแบดมินตัน พิงพอง ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 5 What does Harry play เขาถามว่าอะไรคะ แฮร์รี่เล่นกีฬาอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็คือกีฬาฟุตบอล วอลเลย์บอล แล้วก็กีฬาเบสบอลนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ